เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ วันนี้นะครับเก้าโมงเช้าผมเดินทางไปศาลอาญามีนบุรี นะครับไปศาลอาญามีนบุรีก็คือไปฟ้องสวคนหนึ่ง นะครับที่ไปยืนแถลงข่าวที่รัฐสภาแล้วก็ด่า ประชาชนที่เห็นต่างคือพวกที่ ชอบพรรคก้าวไกลรวมถึงผมด้วย ว่าไอ้พวกนี้เป็นพวกโง่ พวกทำลายชาติ นะพวกอันธพาล พวกทำลายวิถีชีวิตที่ดีงามของคนไทย นะทำลายสังคมอะไรต่างๆนะแล้วก็บอกว่าผมจะฟ้องมัน อ่าเป็นคนแรกก็คือทนายเดชาจุกรูวันนี้พอมันไปแถลงข่าวปุ๊บวันนี้ผมก็ฟ้องวันนี้ผมจะเบิกความครับ นะมาด่าว่าพวกผมเนี่ยเป็นกลุ่มพวกด้อมส้มเนี่ย ไปด่าสว นะครับแล้วก็เสร็จแล้วมันก็ด่าด่าว่าผมเป็นพวกโง่พวกอันธพาลทำลายชาติทำลายสังคมทำลายวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศชาติ ชิบหายด่ากูขนาดนี้ แล้วกูจะนั่งอยู่เฉยนะ ให้ให้พวกมึงด่ากูทั้งๆที่พวกมึงก็ กินภาษีแดกภาษีเป็นอ่าสวแต่เสือกมาด่าพวกกูว่าโง่ มึงก็แดกภาษีกูวันนี้กูก็เดินทางไปศาลอาญามีนบุรีไปเป็นพยานโจทก์ฟ้องพวกมึง นะจะได้รู้แล้วกันระหว่างประชาชนผู้เสียภาษีให้พวกมึงกินพวกมึงแดกกับสวนี่ใครแม่งจะใหญ่กัน นะครับจริงไหมครับพี่น้องครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ผมไปฟ้องมาเลย นะผมก็จะไปเบิกความยืนยันว่ามันด่าว่า พวกผมหรือพวกกูนี่แหละเป็นพวกโง่อันธพาล ทำลายสังคมทำลายชาติทำลายวิถีวิถี วิถีชีวิตอันดีงามของประชาชน ไอชิบหายคนอย่างกูเลยทำลายชาติ นะสวบางคนเนี่ยผมว่าแม่งยิ่งกว่าทำลายชาติทวงความเจริญของชาติ ถึงเวลาแม่งยกมือไม่ยกมือหรอก นะแม่งรังเกียจพิธาไม่ยกนะยกเว้นแต่คนไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคนที่แต่งตั้งพวกมึงมาซึ่งผมเปรียบเป็นพ่อ นะขอร้องหรือสั่งมึงเนี่ยมึงถึงจะทำเนี่ยก็ทำให้พิธาเนี่ยมาที่หนึ่งก็ไม่ได้เป็นนายกไอชิบหายประชาชนเขาเลือกมาที่หนึ่งให้มาเป็นรัฐบาล แม่งเสือกต่อต้านกันกลายเป็นนะ นายนายกพิธากลายเป็นนายกโซเชียลนายกรถแห่ถูกล้อเลียนไปเลย นะได้คะแนนเสียงมาที่หนึ่งมันก็ต้องให้เป็นนายกแม่งไม่ไปเป็นผู้นำฝ่ายค้าน คิดดูหน่อยสวพวกเนี้ยแม่งก็ต้องสมควรที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมาตราสามสองเก้าเขาบอกว่าบุคคลสามารถวิพากษ์วิจารณ์ นะบุคคลสาธารณะได้ ด้วยความชอบธรรม พฤติกรรมพวกมึงแบบนี้สมควรที่กูจะต้องวิจารณ์พวกมึงไหม มึงกินภาษีเนี่ย นะนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มึงมาด่าประชาชนว่าบอกด่าพวกผมว่าเป็นพวกโง่ นะกูก็กินข้าวไม่ได้แดกหญ้าเลยแต่เสือกหาว่าด่าว่ากูเป็นพวกโง่ นะแล้วกูจะไปยอมได้ไงเช้านี้กูก็แต่งตัวผูกเนคไทเตรียมพร้อมเบิกความเล่นงานมึงแล้ว ไอ้สวพวกนี้กูไม่ยอมมึงหรอก มึงฟังอยู่กูรู้หรอกนะไม่ยอมมึงนะยังไงวันนี้กูเล่นมึงแน่ พี่น้องประชาชนยืนเคียงข้างกูก็เยอะอยู่ นะอ่านี่ก็ว่าไปนะครับ บัญชีม้าตอนนี้ก็เยอะเหลือเกินนะครับ บัญชีม้าเนี่ยก็ถือเป็นพวกอัปรีจันไรต่อประเทศชาติภัยสังคมร้ายแรงนะครับเมื่อสองสามวันนี้ก็จับได้นะครับ นะไปอายุน้อยๆสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอาบัญชีไปขายคนอื่นเขาและมิจฉาชีพเอาไปใช้ในการหลอกลวงประชาชนก็ฝากลูกๆหลานๆพี่น้องประชาชนนะครับอย่านะครับบัญชีม้านี่มันโอ้มัน มันเหมือนการสนับสนุนการหลอกลวงประชาชนทุกวันนี้คอลเซ็นเตอร์หลอกลวงประชาชนเยอะเพราะนั้นลูกๆหลานๆถ้าฟัง ลุงเดชาอยู่เนี่ยอย่าไปขายบัญชีม้านะโทษจำคุกหนักนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย นะสามปีนะแล้วถ้าเป็นการฉ้อโกงประชาชนก็ห้าปีนะครับ แล้วก็ไปหลอกลวงแต่ละครั้งเนี่ยก็ครั้งละห้าปีนะ นะ เนี่ยมีจับมีอะไรต่างๆเนี่ยที่โคราชเนี่ยออกหมายจับเพิ่มอีกเก้านะครับอะไรต่ออะไรเนี่ยบัญชีม้าเนี่ยเยอะเลย โอ้ไม่ไหวไม่ไหวนะครับอืมไม่ไหวนะครับนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยผมอาจจะพาผู้เสียหายไปแจ้งความจับอาจารย์ดังคนหนึ่ง นะครับ นะครับอาจารย์ดังคนหนึ่งแต่ผมไม่บอกว่าอาจารย์ดังเนี่ยสาขาไหนนะเป็นอาจารย์ดังคนหนึ่งที่ออกทีวี ผมจะพาผู้เสียหายไปแจ้งความ นะครับเนื่องจากว่า ไปติดต่อคนมากระทืบ นักข่าวคนหนึ่ง นะซึ่งทางอ่าอ่าเลสเกาเขาได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วคืออาจารย์ดังคนนี้นะครับมีพฤติการ ข่มขู่นักข่าว นะครับนะเดี๋ยวอีกไม่นานได้บอกว่าช่วยไปกระทืบมันหน่อยเอาแค่ฟันหักปากแตกพอ ก็เมื่อวานนี้นักข่าวได้มาหาผมแล้วเดี๋ยวผมก็จะเตรียมอ่าไปแจ้งความดำเนินคดี แล้วก็จะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเพราะว่าเราเป็นอาจารย์ ชื่อดังเขาให้สอนหนังสือเสือกไม่สอน นะครับวันๆโพสเฟซบุ๊ก แซะคนนั้นแซะคนนี้จนโดนฟ้องหมิ่นประมาทหลายแล้วนี่แซะไปไม่พอครับ ติดต่อบุคคลอื่นกระทืบนักข่าวครับ สุดยอดอาจารย์ครับนะครับก็อีกไม่นานครับอาจารย์คนนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีอาญาแล้วก็โดนดำเนินคดีแพ่ง ดำเนินคดีอาญาด้วยดำเนินคดีแพ่งด้วยแล้วก็และจะมีมากกว่านั้นเดี๋ยวอาจารย์ดังผมรู้เขาฟังผมอยู่เตรียมเซอร์ไพรส์นะครับอาจจะไม่ได้เป็นอาจารย์อีกต่อไปนะครับเพราะคุณมีพฤติกรรมนักเลง จ้างคนกระทืบนักข่าวครับเลสเกานำเสนอนะรอรวบรวมพยานหลักฐานอีกไม่วันละครับนะผมรู้อาจารย์แกนั่งดูอยู่เตรียมนะ เตรียมติดคุกแล้วก็อาจจะไม่ได้สอนหนังสือพฤติกรรมนี่มันเหมือนนักเลงนะคุณอาจารย์ครับ นะงานนี้ไม่น่ารอดนะถึงแม้จะมีคนดังคอยสนับสนุนอยู่นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบมานะครับนะก็ฝากไว้ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวจะพาไปแจ้งความแถลงข่าวนะครับนะเพราะว่ามีพฤติการจ้างคนไปกระทืบนักข่าวอะ เราเป็นอาจารย์เราไม่ใช่เป็นมาเฟียฝากไว้นะครับยังไงไงไม่รอดเราผมรู้คุณนั่งฟังอยู่นะเพราะคุณเป็นแฟนประจำผมเลยแต่คุณใช้อวตารเข้ามาดู นะของเราไม่ต้องห่วงดูแลเต็มที่ครับเราส่งมาถึงเรือนจำทุกรายครับนะคนไหนทำผิดนะ ขอให้สบายใจครับนะอีกไม่นานครับคนไม่ดีนี่เราจะไม่ปล่อยไว้ก็เรียนพี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่าเป็นอาจารย์แต่อย่าไปจ้าง นะ คนมากระทืบคนนั้นคนนี้นะครับ อ่านะ นะครับก็ช่วงนี้ก็จะมีข่าวนะครับ ขับรถขับลาอะไรก็ระวังหน่อยรถบรรทุกวิ่งมา เด็กเด็กตกมาจากรถเกือบเป็นเกือบตายอะไรต่างๆนะครับขับรถขับลาช้าหน่อยนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ใจเย็นๆอย่าลืมนะครับเราเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวขับช้าๆเมาไม่ขับหลับไม่ขับสารเสพติดอย่าไปยุ่งนะครับก็นะก็เช้านี้ก็สั้นๆ เจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีก็ให้ความรู้กันอพอสมควรเดี๋ยวเราดูนะครับว่ามีอะไรข่าวสารที่น่าสนใจบ้างนะคุยสั้นๆนะครับใครมีปัญหาก็เข้ามานะมามาดูมาอะไรกันนะครับนะมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายอะไรโทรศัพท์สอบถามได้นะครับเบอร์โทรมีอะไรมีสำนักงานอยู่ที่หนึ่งเก้าสี่รามอินทราห้าสองทับหนึ่งกรุงเทพ พิมพ์คำว่าโรงพยาบาลสินแพทย์สินแพทย์นะสอเสือนะ นะ ก็ปรึกษาหารือกันได้เต็มที่นะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรต่างๆนะครับช่องก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่พี่น้องประชาชนจะนะนะ จะได้ความรู้กันนะครับตอนนี้ก็แย่งผัวแย่งเมียก็เยอะนะคดีชู้สาวก็ดีนะเยอะนะ แปลกนะทำไมผู้หญิงบางคนชอบผู้ชายมีเมียแล้วไม่รู้ แต่ผมดูแล้วเคยถามมานะว่าถามคนที่เป็นเมียน้อยทำไมชอบผู้ชายที่มีเมียแล้วเขาบอกเขาไม่ได้ชอบคนที่มีเมียแล้วเขาชอบคนมีตังค์ นะชอบคนมีตังค์หมดตังค์ก็หมดรักครับ เขาบอกความรักที่แท้จริงนะครับคุณผู้ชายครับถ้าไม่ได้จากเมียเมียจดทะเบียนแล้วก็อย่าหวังเลยครับเพราะเมียน้อยเนี่ยเขาอยากหวังฟันตังค์อย่างเดียว นะบิ๊กทินนะครับบิ๊กทินสุทินครับคลังแสง นะบอกว่าเมษาปีหน้า กองทัพจะเริ่มสมัครใจเกณฑ์ทหารแล้วครับสมัครใจเกณฑ์ทหารเชื่อถือได้ไหมหรือแค่การโฆษณาหาเสียงก็ลองให้โอกาสพี่สุทินคลังแสงผมเองกับพี่สุทินคลังแสงก็รู้จัก เคยเดินทางไปต่างจังหวัดนั่งเครื่องบินอะไรเจอกันแกก็เป็นคนเก่งนะพี่สุทินเนี่ย นะแกเป็นคนเก่งนะครับเป็นครูเป็นอะไรต่างๆก็ไม่รู้ยังไงหรอกเป็นครูแต่เขาให้กันไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หรือว่าเอาครูไปอบรมทหารก็ไม่รู้ นะอบรมว่าเฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นผู้บัญชาการทหารบกมึงอย่าปฏิวัตินะโอ้ อาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้ อาจจะไม่มีการปฏิวัติแล้วเพราะว่าเอาครูไปอบรมผู้บัญชาการกองทัพ ก็เศรษฐาก็นัดผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศอะไรต่างๆนะ นะไปนั่งกินข้าวกันไม่รู้ว่ากลัวจะปฏิวัติหรือเปล่าหรือไปตกลงว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกคุณอย่าปฏิวัตินะกูเพิ่งเป็นได้ไม่กี่วันเลย นะครับอย่างนั้นหรือเปล่าก็ว่ากันไปก็คืออย่างนี้รัฐบาลเพื่อไทยมาเราก็ให้โอกาสนะครับก็ขอให้ทำอย่างที่พูด นะไม่ใช่แค่โฆษณาหลอกลวงประชาชนแล้วก็ไม่ทำนะครับก็ติดตามกันต่อไปครับ นะเออนะ นะครับว่ากันไปนะ ผมไม่รู้ว่ายี่สิบบาทตลอดสายรถไฟฟ้าทำไม่ได้จริงนะ แต่ถามผมส่วนตัวนะผมว่าทำไม่ได้หรอกนะพูดหยาบๆว่ารัฐบาลเพื่อไทยมึงจะไปเอาเงินจากไหนมาสนับสนุน ไหนจะพักหนี้เกษตรกรสามปีมึงก็ต้องหาเงินมาสนับสนุนธนาคารธกสเขา เพราะว่าธกสอยู่ดีๆไม่ได้ดอกเบี้ยสามปีก็ชิบหายก็เจ๊ง ผมเนี่ยทำงานแบงก์มาสามสิบกว่าปีอ่ะ นะเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยต้องไปหาเงินภาษีมา subsidy หรือ subsidize หรือสนับสนุน นะครับนะก็ก็เอาใจช่วยพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมไม่ได้มาแซวมาแซะนะแต่ว่าคุณจะไปเอาเงินที่ไหน ไอ้นี่ค่าแรงก็ขึ้นค่าแรงคุณไปถามนายจ้างเขาจะมีปัญญาจ่ายไหม สองหมื่นห้าปริญญาตรีใครก็จะจ้างวะก็คงเลิกจ้างหมด นะครับสองหมื่นห้านายจ้างจะไหวไหมนะ นะครับนี่นะครับนโยบายเนี่ยผมจะดูนะนะครับเห็นบอกวันที่ห้ากันยานี่ก็จะถวายสัตย์สิบเอ็ดนี่ก็แถลงนโยบายอย่าการแถลงนโยบายไม่ใช่แค่เทคนิคการหาเสียงต้องทำได้จริงนะ แล้วก็อีกเรื่อง